ครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน คลิปนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับแบงค์นิรัน หนึ่งหนึ่งห้าพาเพลิน วันนี้ก็อยู่กับเจ้าน้องใหม่ครับ โอ้เหนื่อยครับ ปีนขึ้นมานะ อู้ อ่วมเลยครับตรงนั้นนะ ก็สำหรับวันนี้ก็เจ้าน้องใหม่ของเราก็เจองานหินครับ โอ้ โหดร้ายครับ ตรงขาวๆนั้นอย่าแย้มเด็ดขาดนะครับตรงขาวๆสำหรับดินตัวนี้ก็เป็นดินดอยนะครับ อันตรายนะครับดิน อันตรายครับคนยืนครับอันตรายครับ เฮ้ยเหนื่อยครับ หายใจไม่ทันอู้ ป๊าดดูฝุ่นครับ ฝุ่นเต้ว่า ก็เจองานหินครับวันนี้งานแข็งๆครับเจาะแข็งๆกันหน่อยครับ ดูความแรงของเขาครับ นี่ ไม่ร้อนไม่โหลดครับ สำหรับเจ้าน้องใหม่ของเรานะท่านร้อนท่านโหลดก็อายเขาครับ ก็เจอแข็งๆครับเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงดัง สนุกสนานน่าดูครับ สงสัยคนขับคงจะหัวสั่นครับ ก็ขึ้นมาเจาะดินครับถมเอ่อหลังกล่องนะครับวันนี้น้องใหม่ของเรานะ ก็หลังจากที่ ตักดินไม่เต็มมุ้งกีมาประมาณ เดือนกว่าครับ <laughs> นะ ก็ ไปกระทำการเอ่อ เอ่อขุด เขาเรียกอะไรครับผมลืมไปแล้วครับ <laughs> ก็ อ่าอะไรนะ ล่องรางนะ ล่องรางในอ่ารางน้ำนะครับ นี่ก็มาชมบรรยากาศครับนี่ก็วิวครับ นะโอ้ นี่ครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับนู่นนะครับอ่า นู่นนะครับนู่นครับอ่าที่ว่า รางน้ำที่เราออกไปวันนั้นนะครับนู่นครับจะไปสายนู้นครับจะเห็นถนนนู่นครับ นู่นจะเป็นถนนของเอ่อ ที่เราทำมาวันนั้นนะครับ ที่เราทำมาครับแต่ว่าตอนที่ถ่ายคลิปแรกๆนั้น เราอยู่ตรงท้ายครับก็จะขึ้นมาถึงหัวตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าอ่างครับ โอบด้วยดอยครับ ก็ดูน้องไม้กันต่อครับ ก็ ยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับสำหรับเจ้าน้องใหม่ ก็ มีสายครับก็อย่างที่บอกหลายๆคลิปนะครับสายสำหรับ สายไฮดรอลิกนะครับ ก็โดนไปที่เรียบร้อยครับสิบสองเส้นครับ นะ ที่เห็นๆเลยนะครับก็คือชุด control นะ control ในหัวเก๋งนะครับ ก็มีข้างละ ข้างละ ห้านะครับ ข้างละห้าเปลี่ยนทั้งหมดสิบเส้นครับ แล้วก็ เป็น ตัวเดินนะครับ ตัวเดินอีกสองเส้น ก็หนักเอาเรื่องครับ ก็เบสเซ็ตก็ สายตัวเดินเส้นละพันพันกว่าบาท ก็ไม่ได้ใช้ของศูนย์นะครับก็เป็นของนอกนี่แหละครับ เป็นร้านอัดสายไฮดรอลิกทั่วไปนะครับ ก็ทำงาน ปกติครับ สำหรับเจ้าน้องใหม่ของเรา ไม่ร้อนไม่โหลดนะ ควันมีบ้างนิดหน่อยครับก็เริ่มระบายน้ำอะไรออกไปก็ ไม่ค่อยมีแล้วครับควันนะครับไม่มีควันเลยครับดูเอาครับ แรงดีครับแรงดี อืม ก็ เห็น ในเอ่อ หลายๆคอมเมนต์นะครับก็ ขอไม่พูดนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในคอมเมนต์ของผมนะครับ แต่ว่าไปอ่านในพวกสมาคมสมาคมอะไรเขาบอกว่า komatsu นะ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่นแปดนะ เจอดินแข็งแล้วไม่ค่อยเข้าครับ ผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่รถหรอกครับ นี่ครับนี่ก็แข็งน่าดูนะครับ อืม อืม มันก็อยู่ที่คนขับนะครับดูว่าคนขับเขาจะอ่านลายดินถูกหรือเปล่านะครับ ดินแบบนี้นะครับอย่าล้อเล่นนะครับ ถ้าไปไม่ถูกทางนี่สับไม่เข้าจริงๆนะครับ นี่ครับ สี่ฟันไม่เข้าเล่นฟันเดียวเลยครับยังไงก็เข้าครับ ต้องหาลายให้ถูกนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อพี่เป็นกำลังใจให้ผม ได้ถ่ายทำคลิปต่อต่อไปนะ นี่ครับตัวนี้เราก็กระทำการวางผ้าข้างหลังเลยนะครับก็ ไม่รู้ครับไม่รู้ว่ากันอะไรกันน้ำทะลักหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันครับ นี่ แกะมาแล้วครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งเดือนนะ สำหรับเจ้าคุณปู่ของเราเพราะว่าส่งงวดแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สองหมื่นหนักๆนะ โอ้ นี่ครับก็ ต้องระวังเสาไฟฟ้าด้วยนะครับอย่าเอาของเขาลงครับอันตรายครับ ไม่มีเงินให้เสียครับตรงนี้นะ ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยครับ งานมีทุกวันครับค่างวดก็ออกทุกเดือนครับนะ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น คุยไปชมไปครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนสายเสร็จนะครับตอนนี้ก็เห็นอีกแล้วครับอีกสองสายครับตรงแพครับ ย้อยไม่ใช่น้อยๆเลยนะพี่น้องนะ ถือว่า ถือว่าหนักพอสมควรครับก็รองาน ว่างๆอีกนิดนึงนะครับก็ ค่อย เอ่อเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ก็ไม่ถึงขั้นกับว่า ไม่ถึงขั้นกับว่าเอ่อ ลงเป็นสายนะครับ ลงเป็นเส้นเป็นสายก็ไม่ใช่ครับ แล้วก็นานๆทีมันก็หยดหนึ่งติ้งติ้งติ้งนะครับ ก็สำหรับไฮดรอลิกก็ประมาณเดือนละสองลูกนะครับ ก็ขอใจเย็นๆนะครับเพราะว่างานมันพักไม่ได้จริงๆครับ เจ้านายเร่งมานะครับ โอ้โห นี่ นี่ครับคนเขาเป็นงานนะครับ ถ้าให้ผมทำนี่ไม่ต้องกลัวครับ มีโอกาสแน่นอนครับ ไม่ใช่เสร็จนะครับไม่ใช่เสร็จเร็วนะครับแต่ว่าอาจจะตกลงไปก็ได้นะครับ <laughs> นะ ไม่รู้ว่ามืดไปหรือเปล่าครับถ้ามืดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าถ่ายอาจจะย้อนแสงนะครับ โอ้ก็ขออนุญาตอยู่ข้างหลังนะครับไม่อยากอยู่ข้างหน้าเนาะเพราะอากาศก็ร้อนพอสมควรครับ นี่เขาจะดันดินลงดันดินลงอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้ ก็ตอนนี้ก็เริ่มแพ้อากาศครับ ก็มีแต่เสลดครับช่วงนี้ ไปไหนก็ต้องพกผ้าปิดปากแล้วครับ ช่วงก่อนโควิดไม่กลัวครับ กลัวหมอกควันนะพี่น้องนะ ก็ดู ดูครับหมอกควันทั้งนั้นครับไม่ใช่หมอกหนาวนะ จบหมอกหนาวก็มีหมอกควันครับ ชีวิตดีๆครับ ก็อีกไม่กี่เดือนก็เราก็จะไม่เห็นดอยแล้วนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ <coughs> โอ้ยมีไอด้วยครับ ก็ไม่ได้ติดนะครับโควงโควิดนะ เพราะว่าไม่ตรวจครับ ไม่ตรวจเท่ากับไม่ติดนะพี่น้องนะ <laughs> นะครับชมไปครับชมกันยาวๆเลยครับ สำหรับเจ้าน้องใหม่โอ้ นี่ แข็งพอสมควรนะครับ ทำงานทั้งวันครับ ไม่ร้อนไม่โหลดครับ ก็มีคนบอกก็ก็ไปเห็นในคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ว่าซดน้ำมันนะครับ ก็ถ้าจะให้ผมมาเทียบ ระหว่างคันนี้กับเจ้าคุณปู่นะครับ ยังไงก็ กินน้อยกว่ากันนิดนึงครับบอกได้เลยครับ แต่ว่างานออกกว่ากันเยอะนะครับ ถึงกินมากกว่า ยังไงก็ ลดต้นทุนเยอะครับ เพราะว่าการทำงานก็ แตกต่างกันนะครับ อย่างคุณปู่ของเราก็ เนิบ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 นะครับ ส่วนคันนี้ก็จวดจวดหน่อยนะครับ ถือว่าไม่ค่อยกินนะครับ เราเอาเทียบอย่างนี้เลยดีกว่าครับ ถ้าให้ไปเทียบกับรุ่นที่ประหยัดน้ำมันยังไงก็ เปลืองกว่าอยู่แล้วครับ เราเทียบกับรถที่เราเคยมีนี่แหละครับ ยังไงก็ไม่ยอมแพ้ครับ นะ ดูแล้วครับขึ้นเจาะอีกแล้วครับ ไม่ เบิง แต่ ใครบอกว่า Komatsu ไม่แรงครับ นี่แหละครับ แต่เพราะแล้วก็ส่วนมากนะครับจุดจบของรถแรงนะครับระวังให้ดีครับจุดจบรถแรงนะ แขนล้าวครับ นะ ก็ งานแบบนี้ก็ไม่ได้มีทุกวันครับก็นานๆไหนมาจอทีก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเป็นสมัยก่อนนี่ไม่ได้นะครับเพราะว่า อยู่กับงานแบบนี้ประจำเลยครับ ทำทางครับตัดคันทัวร์นะครับ เออเจาะทางลงไปอ่า อ่า ใน อะไรนะเขาเรียกอะไรห้วยหรือเปล่าครับ เพื่อที่จะไปกั้นนะครับ สมัยก่อนนะครับ ก็ช่วงที่เริ่มทำแรกๆนะครับ ก็ดูได้จากคันเล็กที่ขายไปนะครับ คันเก่านะครับ ที่ขายไป แขนร้าวหมดเลยครับร้าว ร้าวจนไม่มีที่จะดามครับ โอ้ นี่ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะ เป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ